วันนี้ผมจะพามา ดูการดัดโช้คแผงคอของรถ Honda รุ่น1 Wave 110i นะครับ ก็คันนี้มี เพลาหน้าติดมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ช่างเขาอาจจะ ไม่แน่ใจว่าเพลาหน้ามันคดหรือเปล่า เดี๋ยวผมมาเช็คเพลาหน้าเขาดูหน่อยครับ ถ้าคดจะได้แก้ไขให้นิดนึง ถ้าไม่คดก็ แล้วไปครับส่งกลับ อันนี้ตกลงว่าไม่คดนะครับ เดี๋ยวส่งกลับเลย เดี๋ยวเรามาเริ่ม การดัดโช้คแผงคอกันเลยครับ ก็ ขั้นตอนแรก ผมพามาดัดหยาบก่อน ดัดหยาบคือดัดในส่วนของแนวแกนโช้คแผงคอ กับระนาบสองอย่างครับ ส่วนฉากของโช้คกับฉากของแผงคอ เดี๋ยวต้องค่อยดัดตอนหลังจากที่เราดัด แนวแกนโช้คแผงคอกับระนาบเสร็จแล้ว ผมจะไล่ดัดประมาณนี้ครับ แต่ก็ขั้นตอนไม่ได้ตายตัวนะครับ บางทีมันก็มี ลัดคิวกันบ้างแซงคิวกันบ้าง นิดหน่อยครับ อันนี้วัดแนวแกนโช้คแผงคอครับ ดัดไปก็วัดไปเล็งไปครับ อย่าให้จุดกดนะครับ ไปทับ หัวน็อตนะครับ ขั้นตอนดัดแนวแกนโช้คแผงคอกับด้านหน้าเนี่ย ผมเรียกว่าดัดหยาบนะครับ โอเคครับ จบแล้วครับ ขั้นตอนการดัดหยาบ เดี๋ยวเรามาเช็คดูกันนะครับว่า สักครู่ที่เราดัดมันเป็นยังไงบ้าง เร่งน็อตนิดนึงครับ บางทีน็อตมันยืดได้ครับ มาเดี๋ยวเรามาไล่ดูทั้งหมด ว่าเป็นไงบ้าง เพื่อว่าเดี๋ยวเราจะได้ หาทางดัดต่อไป ว่าเราจะไปไหนกัน อันนี้ ฉากของโช้คยังไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เรามาดัดฉากของโช้คกัน ฝั่งหนึ่งมันหุบเข้านะครับ เราดัดทางออก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งมันทางออกครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดัดเข้ากัน ทีหลังนะครับ เดี๋ยวรอดัด ทางออกก่อน มันใช้เครื่องมือคนละตัวครับ เครื่องมือพิเศษในการทางออกมันใช้ตัวหนึ่ง เวลาหุบเข้ามันใช้อีกตัวนะครับเดี๋ยววัดดูครับ ว่ามันได้ไหม ที่ดัดเมื่อกี้เนี้ย ถ้ามันได้แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาเครื่องมือ พิเศษสำหรับการดัดให้มันหุบเข้าขึ้นมา ข้างนี้มัน ทางออกนะครับเราต้องดัดให้หุบเข้าไป ก็ใช้เครื่องมือคนละตัวครับ ถ้าไม่มีเครื่องมือมันก็ดัดได้นะแต่มันช้าหน่อย มันจะยุ่งยากหน่อย ถ้ามีเครื่องมือปึ๊บมัน จับใส่ปุ๊บก็จบเลยไม่มีอะไร จับใส่ปุ๊บดัดปั๊บเลย แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับหน้าอีกข้างดัดเพราะว่าเมื่อกี้นี้ที่ดัด ถ่างไว้ดัดถ่างเกินไปหน่อยนึง มันก็เลยต้องดัดหุบเข้าไป โอเคครับเดี๋ยวเราวัดกันดู ว่าอันไหนมันได้อันไหนมันไม่ได้อันไหนมันต้องดัดเพิ่ม ดูสิว่าได้ยัง ดัดแล้ววัดครับวัดแล้วดัดดัดแล้ววัดให้เครื่องมือบอกเราครับ recheck ด้วยเวอร์เนีย ให้เครื่องมือบอกอย่างเดียวเลยเราไม่ต้องคิดอะไรมาก เครื่องมือบอกไม่ได้คือไม่ได้ครับ ไม่ได้ฝั่งหนึ่งครับ ถ่างมากไป เดี๋ยวเรากดเข้าฝั่งหนึ่งครับ เนี่ยครับ ถ้ามีเครื่องมือมันครบมันง่ายครับใครก็ทำได้ไม่ใช่แต่ผมใครก็ทำได้ ท่านก็ทำได้มันไม่ยากอะไร แล้วก็วัดดูมันได้หรือเปล่า อ่านเครื่องมือให้ออกครับใช้เครื่องมือให้เป็นแค่นั้นจบเลย ไม่มีอะไรยากครับrecheck ด้วยเวอร์เนียแล้วก็เป็นไง มันได้หมดแล้ว ฉากอีกฝั่งหนึ่งหุบเข้าอีกฝั่งดักออก แนวแกนโช้คแผงคอ ระนาบฉากของโช้คจบไปแล้ว3อย่าง เหลือฉากของแผงคอครับอีก1อย่าง ไล่เป็น step step ไปครับ ตามแบบนี้เลยแต่ว่า step มันไม่ได้ขั้นตอนไม่ได้ตายตัวนะครับ บางทีลักษณะหน้างานมันบังคับให้เราทำ ข้าม step ก็มี เดี๋ยวดัดแล้วครับฉากของแผงคอมาวัดกัน ฟุกก็ทีเดียวได้ครับไม่ฟุกก็หลายทีหน่อย โอเคครับทีเดียวได้ครับมัน recheck ส่วนที่เหลือส่วนที่ดัดไปแล้ว ฉากของโช้คซ้ายขวา ระนาบ โอเคครับผมเรียบร้อยครับสวัสดีครับ